Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลอีกแล้วผมนะจากการทุน 8,000 นะผมมาลุยกันหน่อยครับผมนะจะเป็นยังไงมันจะพอได้เล่มหรือเปล่าอันนี้ก็ต่อกันนะผมเนาะ ดูดิไม้นี้จะมาแบบไหน ดูอาการก่อนนะผมนะจะสลับหรือเปล่าดูแม่งเหมือนจะสลับยาวนะหรือจะ2ตัด ปึ๊บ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 โอ้ยแม่ง3 3 4ว่ะลงต่ำว่ะไม่สลับยาว ดูจากอาการแล้วเหมือนจะเป็น2ตัด1ไหมต่ำ2สูง1เหมือนเนาะ ลองดูเลยมา มันค่อนข้างที่จะช้าหน่อยผมนะเวลาแบบมันออกมาแล้วอ่ะ พอมันเปิดออกมาแล้วปุ๊บมันจะคิดช้าหน่อย ดูที่ 8,000 เอาสัก 20,000 ก็โอเคแล้วแหละมา เดี๋ยวบางทีอ่ะ 20,000 ไม่ไปโดนสล็อตเอง <laughs> บางทีเห็นได้พี่ชมนะไม่ใช่ว่าได้ตลอดนะมันก็มีได้มีเสียบ้างผมนะบางทีก็ได้เกมนี้บวกเกมนี้แล้วก็ไปโดนเกมอื่นก็มีบ้างครับผมนะไม่มีใครที่เล่นแล้วจะได้จะบวกตลอดทุกรอบที่เล่นพี่ชมนะแม่งเป็นไปไม่ได้ มาดูดิไม้นี้ สลับนะเพื่อนนะสลับนะคูณไปลงต่ำเยอะแล้วไม่น่าออกแล้วต่ำน่าจะมาสูงแล้วแหละ มันลงผิดสังเกตไงมาไหมมาดิโอ้โห3กระโดดมาข้ามฟากมาเลยว่า3 5 6เรียบร้อย <laughs> เอาเต็มคาราเบลดิ3 5 6เน้นๆมันฉลาดว่ะไอเกมนี้มันฉลาดตรงที่ว่า คูณอ่ะมันเป็นหล่นอยู่ตรงที่ว่ามันไม่ออกอ่ะ ดูมันส่งซิกดูมันส่งซิกอ่ะมาแล้วเว้ย 17,000 ตาม step ดูก่อนมาเอาสัก ตอนนี้มา2รอบละ2ตัด1อ่ะ2รอบละ ดูรอบนี้มันจะเข้าหรือเปล่านี้ก็ลงหน้าต่ำมาเลยคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราจะเดินตาม step ของสถิติหลักเลยเห็นไหม ต่ำ2สูง1เอามา เข็นมันดูหน่อยดิมันจะออกไหม คูณ2เพื่อนมา ลงไม่ลงคูณ2มับโอ้โหไม่ลงไปลงสูง ไม่ว่าจะเป็นไฮโลเซ็กซี่หรือไฮโลไทยนี่มันสุดจริง มันเป็นลงแต่สูงจริงๆว่ะเอ้าเรียบร้อย2 3 5 2 3 4โอ้โหเฮ้ยเรียงสวยว่ะ ถือว่าเรียงสวยนะ ค่อยๆบวกไปแล้วกันนะผมเนาะ เรามาเพื่อหวังกำไรครับผมนะ มาเพื่อหวังกำไร เคยดูนะมันจะ2ตัด2ตัด1นานไหมชมตอนนี้2ตัด1มาแล้ว2รอบที่มันซ้ำกันอยู่ดูรอบที่3จะมาหรือเปล่าเราจะลองไหลลงอีกไหม อ่ะมาลองไหลลงอีกไม้แล้วกัน ต่ำ2สูง1บางคนถ้าเกิดว่าเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับผมนะถ้าหากเกมนี้ไม่เจอก็เข้าไปในโหมดเซ็กซี่บาคาร่านะมันอยู่ในเซ็กซี่บาคาร่าผมนะเป็นค่ายเดียวกันกับเซ็กซี่บาคาร่าเลยแต่อันนี้มันอยู่ในโหมดของลูกเต๋า อยู่ในโหมดลูกเต๋านี้ก็เป็นห้องแรกเลยคุณผู้ชมเป็นห้องแรกเลย ก็ลองเข้าดูครับผมนะไม่เล่นก็ลองเข้าดูครับผม ผมว่ามันอ่านง่ายดีนะ มา ดูที่ลงต่ำหรือเปล่า ปั๊บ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 โอ้โห2 4 6ไปสูงละ สถิติเริ่มเคลื่อนที่แล้วผู้ชมนะจาก2ตัด1นะต่ำ2สูง1ตอนนี้ครบ2รอบเปลี่ยนมาเป็นสลับแน่ๆว่าดูจากทรงแล้ว ต่ำไอ้สูง1ต่ำ1ถ้ามาแบบนี้ต้องเปลี่ยนด้านแล้ววะ เนาะต้องเปลี่ยนด้านมาเป็นวิ่งสลับแทน เปิดนี้ไม่ต้องวิ่งสูงแล้วแหละ ลองสูงดิมา ใจก็อยากสลับใจก็อยากลงนะ แต่หน้าสูงมันเยอะจัดไงดูจากดีสถิติเดิมมันอะ ขนาดเป็นต่ำมันยังจะวิ่งไปสูงนะ2 3 4นี่ยังถือว่าจะกำลังจะเป็นโซนสูงนะ3 3 4ก็เหมือนกัน รอดไหมรอดไหมรอดไหมรอดดีครับโอ้ย5 6 6สวยมันได้ตั้งแต่2ลูกแล้วที่ว่า5 6ไอ้ลูกที่6สุดท้ายมันกำลังพลิก เอามาเว้ยเฮ้ย กลับมาคืนละหลัก2ละเอาบวกมา5,500ยอดเท่าไหร่เอ่ยยอดนี่ขึ้นช้าจัด ดูดิยังไม่ขึ้นเลยอ่ะมาละ20,000 <laughs> อันนี้ก็ถือว่าคุ้มคุณผู้ชมนะถือว่าคุ้มนะ มันไหลต่อกันมา3ไม้แล้วว่าที่ว่าไหล2ลองทะลุดูสักไม้มา เป็นยังไง ถ้าทะลุได้โอเคแม่งไปยาวไปถึง4ไม้เลยเพราะว่าตัวเดิมดูจากต่ำเห็นไหม ต่ำนี่สุดๆมาแม่ง4ไม้เลย มาจัดหนักดูสักทีมา อ่ะ ขอ4 6สักไม้นะน้องหมวยนะมา รอดไหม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 โอ้โห3 4 6โดนจริงๆโง่นะรู้เรื่องแล้วแม่ง4 6ไม่ได้ติดไว้ด้วยแม่งไปติดโดน5 5โดนอะไรวะ5สูงหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ดิ โอ้โห5สูงอ่ะถูกแล้วไปติดโดน5สูง ถ้าเป็นไฮโลมจะอยู่ต่ำเนาะ5สูงอันนี้ไปอยู่สูง อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมนะตอนนี้ก็ถือว่าเยอะคุณผู้ชมนะ <laughs> ดูดิ ยอดหลักพันนะผมนะยอดหลักพันนะตอนนี้ก็หลายหมื่นแล้วคุณผู้ชมนะก็ถือว่าคุ้มอะ ถือว่าเกินคุ้มครับผมนะก็ไปดีกว่าผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป